สวัสดีครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรุ่นตัว 4 ประตู XLT คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคา 857,000 บาทแล้วก็ยังมีเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วยนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะครับวันนี้เรามาดูกับรุ่นเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเดี๋ยวชุดแต่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนไปดูเนี่ยแนะนำคุณลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับยังไงพร้อมแล้วเราไปดูกันที่ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าคันนี้จะมีการตกแต่งตัว F150 Spider นะครับคันนี้ก็เป็นกระจังหน้าใหญ่ตัวอักษร Ford นะครับอย่างตัวอักษรเนี่ยก็สามารถเลือกสีเลือกเปลี่ยนสีได้เลยนะครับอย่างคันนี้จะเป็นสีดำขอบขาวนะครับ F150 Spider ก็จะมาพร้อมกับไฟดวง3ดวงนะครับคันนี้เลือกเป็นไฟสีขาว ขยับมาด้านบนฝากระโปรงนะครับก็จะมีการติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่ทรงฟิตนะครับตัวนี้ตัวโลโก้ตัวรูปแรดเลยนะครับจริงๆตัวโลโก้มีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแรดก็ได้รูปม้าก็ได้หรือว่ารูปกระทิงก็ได้นะครับ แล้วก็ทำสี two-tone อย่างตัวนี้จะเป็นสีดำตัดขาวแล้วก็เล่นลูกเล่นด้วยสติกเกอร์สีแดง พร้อมกับฝากระโปรงเนี่ยเราก็ติดตั้งตัวสติกเกอร์ Ranger ทั้งซ้ายและขวาเพิ่มความเต็มให้กับด้านบริเวณฝากระโปรง ส่วนปลายฝากระโปรงเนี่ยเราก็ติดตั้งตัวอะคริลิกตัว Ranger เล็กตัวนี้จะเป็นสีดำ นะครับ ก็ดูแล้วเต็มแล้วก็ดูแล้วเพิ่มความดุดันให้กับบริเวณด้านหน้าของตัวรถ ขยับมานะครับก็จะเป็นเรื่องไฟนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นไฟหน้า Mustang ให้นะครับ ตัวไฟ Mustang เนี่ยก็จะมีทั้ง Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบบั้งนะครับส่วนโคมไฟตัวนี้เราใส่เป็นดวงไฟสีฟ้า นะครับ มีติดตั้งเพิ่มเติมเรื่องครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงา ขยับมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็จะมีการติดตั้งตัวซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้วพร้อมหมุดเปลี่ยนยางให้นะครับเดิมเป็นยางเป็นแม็กขอบ17ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ18พร้อมใส่ยาง Monster AT3 นะครับ ตัวนี้สเปคก็จะเป็น 265 60 R18 ลายล้อแม็กคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับมีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหลายแบบนะครับ มีการติดตั้งตัวครอบแก้มสีดำ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้เดิมก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างอยู่ละตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบไฟ LED ให้ด้วย รมดำด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ขยับมาตรงประตูนะครับก็จะมีการติดตั้งทั้งตัว เบ้ามือเปิดกันรอยขีดข่วนจากเล็บนะครับเลือกสีดำหรือสีดำด้านได้เลยนะครับคันนี้เราเลือกเป็นสีดำด้านนะครับ ติดตั้งราวหลังคานะครับ ก็จะมี2สีให้เลือกเหมือนกันนะครับมีทั้งสีดำแล้วก็สีเงิน ประตูนะครับเรามีการติดสติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายกระบะให้ด้วยนะครับตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะมีแบบให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะครับ ฝาถังน้ำมันเปลี่ยน ติดตั้งตัวครอบฝาถังน้ำมันสีดำเงาคันนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับเพื่อรับกับตัวซุ้มล้อ ท้ายกระบะเราติด roll bar เหล็กของฮาแกนนะครับ ตัวนี้เผื่อพาดของพิงของได้เลยแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งไฟเบรกดวงที่3มาแล้วด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ขยับมาท้ายรถนะครับท้ายรถเนี่ยเรามีการเปลี่ยนตัวไฟนะครับเป็นไฟ LED นะครับ ก็โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับ มาตรงฝากระบะท้ายนะครับตัวนี้เราเพิ่มเติมเรื่องเบ้ามือเปิดกันรอยพร้อมดาบยาวนะครับ เช่นกันครับกันรอยขีดข่วนจากเล็บหรือตัว สิ่งของที่เราถือมากับมือเผื่อเราเปิดประตูก็กันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะครับพร้อมฝาท้ายเราเปลี่ยนตัวสติ๊กเกอร์ เราติดตั้งสติ๊กเกอร์ได้เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัว Ranger เราก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนสไตล์เป็นแบบตัวอักษรดุๆแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ เดิมก็จะมีสติ๊กเกอร์มาให้อยู่ละแต่ว่าตัวนี้เป็นเปลี่ยนฟอนต์เป็นแบบ ดุดันมากขึ้น กันชนท้ายเดิมก็มีกันชนท้ายเหล็กมาจากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์หลังตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายของ Outlander ตัวท็อปเลยนะครับ ก็ย้ายเซ็นเซอร์มาติดให้ด้วย นะครับ พร้อมห่วงลากจูงสีแดง เพิ่มเติมตัวตุ้มลากจูง ลูกตุ้มลากจูงนะครับ เป็นไงบ้างครับกับชุดแต่งคันนี้ที่ผมนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีรุ่นไหนหรือว่าตกแต่งแบบแนวไหนเดี๋ยวผมมานำมาเสนอให้อีกทีหนึ่งวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ